สวัสดีทุกคนค่ะ ผักที่เห็นอยู่นี่เป็นผักที่มันเหลือเนาะจ้ะพ่อค้ามาเร็ววันนี้พ่อค้ามาบ่ายโมง มื้อนี้ได้ไปสิบห้าถุงที่จริงต้องได้ไปสิบหกถุงนะจ๊ะกะว่าสิบหกถุงแต่ว่าเพิ่นมาเร็วไปจักน้อยนึง เขาก็เลยได้แค่สิบห้าอันนี้มันเหลือเดี๋ยวเขาจะมากำ กำมัดไว้แล้วก็ห่อกระสอบตั้งน้ำไว้นะจ๊ะเอาไว้ขายมื้ออื่นได้เนาะ ห่อไว้ดีๆ อันนี้เป็นผักใหม่นะจ๊ะผักตัด รอบที่สาม เขาเรียกมีดที่สามเนาะมันก็ยังมีหากอยู่ตอนมันก็งามก็อวบเลยแหละ เดี๋ยวจับมือนี้จะพามากำนะจ๊ะอันนี้เป็นผักไม้เนาะบ่ดำนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นผักเก่าอ่ะเขาจะยอดเครื่องเครื่องอวบอวบป่องป่อง เป็นมะขามคอเดียวจักหน่อยมันบ่ค่อยยาวเนาะแต่อันนี้มันเป็นผักไม้มันก็งามจักหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวจะพามากำเนาะว่าเขากำแบบใดจ้ะ จะบอกว่ากำถึงบกกับกำในน้ำกับกำคล้ายๆกันเนาะเลี้ยงยอดแต่ว่าถ้าเขากำในน้ำคือเขาเลี้ยงเลี้ยงเทื่อเดียวเลยแล้วก็เอาเอาห้องหัวเข่าเน็กใส่ขานะจ๊ะแล้วก็มัดอยู่ตอกเลยแต่ว่า เขาเอามากำถึงบ้านเขาก็จะเฮ็ดคล้ายๆกันแหละแต่ว่าเขาจะมาลองกระสอบเดี๋ยวมาเบิ่งนะจ๊ะว่าเฮ็ดจังได ขออนุญาตหยิบผักแป๊บนึงนะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ กับประมาณสามกรัม พระที่นั่ง ตอกที่ใส่เดี๋ยวลืมตอกไปเอาตอกไป นี่ตอกจะเป็นแบบนี้คล้ายๆตอกมัดก้าแต่จะสั้นกว่าหน่อยมันมีสั้นกับยาว อันนี้ยาวนะอันที่สั้นก็จะสั้นลงมาอีกหน่อย ที่จริงมันต้องแช่น้ำก่อนนะมันจังบ่ขาดแต่ไม่ได้แช่นะจ๊ะ นี่แหละ อืมเขาจะยอดประมาณนี้เขาจะมีหักประมาณนี้ หยิบมาเลยหยิบใกล้ๆยอดจักหน่อย แล้วแต่แล้วแต่ถนัดแหละบางคนมันก็ถนัดหยิบตรงกลางแบบนี้เนาะ บางคนมันก็ถนัดวางพื้นแต่ว่าเราถนัดแบบนี้ ใส่ประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดยอดเนาะจ้ะเพราะว่ามันถ้ายอดใหญ่ๆแบบเนี้ยประมาณสิบห้ายอด ถ้ายอดแบบนี้ประมาณสิบสี่ยอด เนาะ อันนี้ก็อยู่ประมาณถ้าสลับกันแบบนี้ใหญ่น้อยใหญ่แบบนี้ก็จะประมาณสิบหกสิบเจ็ดแหละ <coughs> สองสี่หกแปด มื้อนี้กำค่อนข้างเบาเนาะเพราะข่าวจะตีบอกกับบรุ เก้าสิบเพราะว่าเฝ้าเนาะ สิบเอ็ดมันหักหลายเนาะมันก็เลยเสียเวลาสักหน่อย สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าเดี๋ยวลองกำเบิ่ง แน่ได้จ้ะสิบห้า แต่ประมาณนี้ถ้าย่ามันน้อยกะ หา หายอดน้อยๆหน่อยๆมามาเสริม จะเอายอดน้อยบ่มีเด้อบัดมีแต่ยอดใหญ่ๆ อ่ะเนี่ยแหละน้อยสุดแล้วก็เท่านิ้วก้อยนะ อ่ะใส่เข้าไปเพื่อมันเบามืออื่นเพราะว่า เขาเอาไว้มืออื่นเนาะอันนี้เขาไม่ได้ขาย ทำไม่ทัน เนี่ยจะมัดแบบนี้แหละ เสียบขึ้นไปหรือว่าบางคน บางคนเพิ่นม้วนตอกแล้ว เพิ่นบ่เสียบเนาะเพิ่นดัน ดันแบบนี้ เอานิ้วดันเข้าแบบนี้ เนี่ยแต่ว่าเขาบ่ถนัดเนาะ ถนัดเสียบ มีด มีดหาย ที่เห็นไอเนี่ยขาดขาดนี่คือเขาวัดเนาะจ้ะเนี่ย มันจะอยู่ประมาณยอดชนปลายขอบนี่แล้วก็โคนนี่มองนี่ อ่าเดี๋ยวจะตัดให้ดู นี่ประมาณนี้เนาะอันนี้คือยาว นี่คือตัดผิด <laughs> ถ้าถ้าเก็บไว้มืออื่นเขาต้องตัดเพื่อตัดไว้ยาวๆเพื่อ เวลาเวลาเขาเหลือไว้เอาไว้ขายมือหนาตรงนี้มันจะดำ เขาต้องมาเฉือนอีกเทื่อนึงเพราะฉะนั้นเขาต้องตัดให้มันเลื้อยยาวมาจากหน่อยนะจ๊ะอันนี้คือพอดีปิมปากถุง สวยงาม เนี่ยมันจะเป็นห้าสิเนาะเขาต้องมานั่งเด็ดออก เพื่อๆได้เต็มถุงสำหรับแม่เรืออยู่นี่ <laughs> ประมาณนี้นะจ๊ะ อีกสักกำเนาะหนึ่ง สองสาม สี่ถ้ามันมียอดตันอยู่ปลายก็ต้องดึงออกนะจ๊ะมันจังบ่น่าเกลียดเนาะ ห้า <coughs> หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สุดมือก็วางสักก่อน สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้านี่คือใหญ่เนาะ ใบเหลืองนี่ก็เอาออกนะจ๊ะ ที่จริงยังว่าเขาเว้นผักใหม่หรอกแต่ว่า <coughs> ผักเก่าบ่มีน้ำก็เลยลงตัดบ่ได้นะจ๊ะก็เลยมาตัดผักอันนี้ เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ยาวสุดปานใดมันก็เลยยังมีใบเหลืองแบบนี้ออกมานี่คือตัดชิดโคนมันเนาะมันก็เลยมีใบแบบนี้มา ประมาณนี้หมุน เสียบ ที่เสียบขึ้นข้างเทิงเพราะว่าเวลาเขาใส่ถุงเขาใส่ส่วนลงข้างล่างเนาะจ้ะตอกมันจังจะบ่บ่ทิ่มถุงขาดเนาะ แล้วเขาก็วัด อ่ะอันนี้ตัดเพื่อยาวจักหน่อยเพื่อตัดออกมืออื่นใส่ถุงเนาะจ้ะ มืออื่นก็คือล้างแล้วก็ใส่ถุงได้เลยเพราะว่าเพิ่นบ่ดำ บ่ต้องแช่น้ำยาเนาะ นี่ก็ประมาณนี้งามบ่ เวลาใส่ถุงมันก็จะงามนะจ๊ะนี่ แบบนี้เอาออกบอถ้ามันน่าเกลียดจังเอาออกเนาะถ้ามันบ่น่าเกลียดก็บ่เอาออกนะจ๊ะ อันนี้คือปลากินบ่ปลากระเตา เนี่ย มันกลิ่นแวงเลย เนี่ยจะก็ประมาณนี้แหละเวลากำเนาะ ถ้าเราเลี้ยงมาดีๆเราสามารถรวบทีละสี่หายอดได้เลยนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวขอกำให้แล้วก็นะจ๊ะเดี๋ยวห่อให้เบิ่งว่าเวลาห่อเก็บไว้ ห่อเก็บไว้ใส่ถุงขายมือต่อไปเฮ็ดจังไดนะ เอาแล้วจ้าเขย่าเขย่าเขย่า บ่ตัดต่อนะจ๊ะขี้คร้านบีบอัดเนาะมันสะ อันนี้กำแล้วนะจ๊ะกำแล้วก็หนูอยู่ในถังเรียบร้อยให้ทายว่าได้กี่กำติ๊กตกติ๊กตกติ๊กโต ได้เก้ากำพี่น้องเอ้ยถ้าพอข้ามาใส่สักห้านาทีเนี่ยเขาก็ได้สิบหกถุงเนาะ เสียดายคือกันนะจ๊ะอัปเดตราคาน้ำจักหน่อยเนาะผักตอนนี้เหลือแค่ถุงละเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะลงมาแล้วเด้อเจ็ดสิบบาทกะ สิบห้าถุงกะยังได้พันอยู่เนาะยังได้แบ่งเท้าอยู่นะจ๊ะ ถ้าสิบหกถุงเขาจะได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าสิบห้าถุงก็เขาออกแปดสิบบาทเนาะโอเคก็ยังได้หนึ่งพันอยู่จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเก็บไว้ขายมืออื่นให้จังไดเนาะ ขออนุญาต นี่คือถังเนาะเห็นมุมนี้คือถังถังล้างเขย่าเขย่าเอาขี้กระอ้วมันออกนิดนึงเนี่ย เอาขี้กระอ้วดำๆมันออกแล้วเขาก็มาเก็บนิดน้อยเนาะเพราะว่ามันเป็นผักไม้มันก็จะ หักหลายนะจ๊ะเวลาวางวางแบบนี้เด้ออ่ะถอยอีกหน่อย โอ้ย วางแบบนี้วางยอดเขาหาโตนะจ๊ะ ระวังตอกบาดมือ อืมวางแบบนี้เด้อนี่เก็บใบเพิ่นดีๆเพิ่นจังบ่งอ อืม ก็ประมาณนี้แหละจ้ะเวลาเฮ็ด คล้ายๆกันเลยกับเฮาใส่ถุงแต่เฮาบ่ได้ใส่ อ่ะเลี้ยงดีๆแบบนี้ พยายามอย่าให้ยอดมันเลยกระสอบขึ้นมาเนาะโคนมันบ่เป็นหยังนะจ๊ะโคนมันเดี๋ยวเอาอยู่ในถัง ถ้ามีถังดำอยู่เดี๋ยวเราเก็บไว้ในถังดำมันจังบ่ถูกล้ม ยอดนี่ถ้าไอ้หากนี่ถ้าเราเก็บเอาเบิดเนาะมืออื่นมันจะเป็นสีดำเพราะฉะนั้นเราก็เก็บมันเกลี้ยงๆจักหน่อย ปลายหากมันจะดำมันถูกล้มมันถูกหยังเนาะ เนี่ยนะจ๊ะเก็บแค่นี้แหละ เรียงไปเลยเก้ากรัม โอ้ย ขาดอีกแค่กรัมเดียวพอค่ะก็ ใจลายค่ะถ้ามาคือเมื่อวานเมื่อวานมาเกือบบ่ายสอง สิบหกถุงเฮาสบายสบายเลย ถ้าเฮาไปตัดในน้ำอะ เที่ยงคืนเขาก็แล้วเนาะสิบหกถุงแบบเฮ็ดชิวๆนั่งเล่นนั่งกินอยู่ก็ได้แต่ว่ามันร้อนแดดนะจ๊ะ บ่สู้เนาะส่วนมากพม่าหรือว่าคนที่เพิ่นไปรับจ้างเก่งๆอ่ะเพิ่นจะตัดในน้ำ แต่อีแม่ไม่เอาค่ะอีแม่เหนื่อยอ่าเขย่ากล้องตัวเองแล้ว มันตากแดดแล้วมันก็ร้อนคน ต้องคอยขึ้นมาทาครีมกันแดดละมือเนี่ย มือบ่ได้ใส่ถุงมือเพราะว่าบ่บ่ถนัดเนาะมือตรงนี้จะดำตรงนี้ก็ใส่เสื้อก็ดำเพื่อนแหละแต่ว่าตรงหลังมือเนี่ยจะดำหลายกว่า พอมันไหม้แดดเนาะ ก็เลยเมื่อวานเนี่ยตัดในน้ำอ่ะแหละเพราะว่าน้ำมันมีเข็นโฟม มื้อนี้ก็เลยบ่ไหวเมื่อยก็เลยไปเอาผักไม้ดีกว่าเนาะ แปลงผักไม้มันมีน้ำมันบ่หัว อืม ก็ประมาณนี้ ข้างในก็เขาก็บ่ต้องเก็บมันหลายเพราะว่า เนี่ยข้างในก็ให้มันอุยุอายะแบบนี้แหละข้างใน ให้มันอุยุอายะอยู่แบบนี้แหละ ไม่ต้องเอาออกก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้โชว์เนาะ เขาโชว์แต่ฝั่งนี้ อันนี้เขาเอิ้นกำแปะนะจ๊ะไม่ได้กำกลมถ้ากำกลมต้องใส่ยอดหลายกว่านี้ กำกลมมันก็จะงามแหละมันจะไม่เห็นใบข้างหลัง ถ้ากำกลมจะไม่เห็นใบตรงนี้เลยจะเห็นตะก้านแบบการแบบนี้รอบๆซึ่ง ทำได้ไหมทำได้แต่ไม่ทำเพราะว่ามันเสียเวลา แล้วก็บ่มีผู้ใดเขากำกลมแล้วเนาะ มันก็มีอยู่แหละแต่ว่ามันบ่ค่อยมีแล้ว มันเสียเวลากับมันเปลืองเปลืองยอด อืม อันนี้ขี้กระอ้วเนาะทุกคนดำๆเนี่ย เนี่ย ขี้กระอ้วเอาออก แปดกรัมแล้วอืมเนี่ยกรัมที่เก้าเสียดายปะ <laughs> สั้นได้อีกแปดสิบบาทนี่น้ำปั่นลูกพอดีเลย ถุงนี้ได้ค่าน้ำปั่นลูกพอดีเลยแปดสิบบาทเนี่ยเนาะ พ่อค้าเพิ่นมาไว้พด เนี่ยแล้วข้อเสียของพ่อค้าเป็นอย่างจังตื่นตีสามตีสองกับจังสี่ละจ้ะลังมือเพิ่นกับมาเที่ยง ลังมือเพิ่นกับมาเที่ยงครึ่งแล้วแต่ลุงเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกเขาว่ามือใดเพิ่นจะมาเร็วบ่มาเร็วเด้ เขาก็เลยฟ้าวทุกมื้อเพราะเพิ่นมาช้าเขาก็ตายใจเขาก็ซ่าคือมื้อนี้แหละเขาก็บ่ฟ้าวบัดเพิ่นก็มาไว้เห็นบ่ นี่คือข้อเสียของเพิ่น ข้อดีคือของเพิ่นก็คือเพิ่นให้ตังค์ทุกมื้อ <laughs> วันนี้ก็รับทรัพย์แล้วนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะอ่านี่ได้เก้าถุงนะจ๊ะครบแล้ว ขี้กระอ้วขี้กระอ้ว ขี้แดด อืม เนี่ยมันเป็นขี้แดด อ่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอายางก่อน จะบอกว่า ยางตะขออันเนี้ย นี่ เขาทำมาให้มันแหลมแหลม เขาไม่ได้ทำมาแหลมคนขายอะเราเอาลูกหมูเอาหินเจียมาเจียให้มันแหลมมันจังเกี่ยวกระสอบเขาเนาะแต่ว่ากะระวังมันดีดตา พอมันคมมันเคยเกี่ยวนิ้วมือแบบนี้นะจ๊ะเกี่ยวเข้าไปเลยนิ้วมือแหวกเลยอะ พอมันคมจัดเนาะไอ้ตัวนี้บ่ค่อยคมอันตัวเก่าอะที่เราเคยใส่อะคมค่ะ แต่แค่นี้ก็ได้อยู่เนาะแหลมแหลม มา ห่อเลยแค่นี้แหละจ้าบ่ไม่หยังเนี่ย ห่อแค่นี้แหละ ห่อกระสอบ ถ้ามันไหลก็นี่ก็คือแบออกเนาะ แล้วเขาก็เกี่ยวโลด เนี่ยเอาแหลมๆมันเนี่ยเกี่ยว เกี่ยวกับระวังอย่าให้มันไปสับต้น ค่อยๆนี่ อืม เอาหลวมๆมาต้องเอาเนี่ย จะเกี่ยวหรือบ่เกี่ยวก็ได้ หรือว่าเน็บก็ได้เนาะ อันนี้เน็บเอาเนี่ยแล้วล่ะจ้ะ ก็จะประมาณนี้ อืม อืม นี่มันจะเป็นประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวยกให้ดู นี่ ปลายเพิ่นก็จะพ่นมาน้อยนึงกันมันล้ม เอาผ้าคลุมก็ได้เนาะ ผ้าบาง เวลาเก็บเก็บจังได อุ้มใส่ถังนี่ลูก เนี่ย เอาน้ำใส่จักหน่อย วางผักก่อนก็ได้ แล้วเขาจะเอาน้ำใส่เขาจะรู้ว่าเขาต้องเอาน้ำใส่เท่าไหร่เนาะ ขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะจ๊ะ ไม่อยากตัดต่อ ตัดต่อมันบีบอัดมันโดน โอเค เอาสวมลงไปโลด คุ้มนะ เดี๋ยวค่อยเอาผ้าขาวบางคุ้มก็ได้ แล้วก็น้ำใส่ น้ำไม่ต้องเอาน้ำไหม้เนาะ เอาน้ำล้างผักเนี่ยแหละ เพราะว่าน้ำนี่เขาไม่ได้ใส่น้ำยา น้ำคุณเอเล่ โอ้แค่นี้แหละจ้ะ อ่ะ มาดูกัน อืม น้ำพอนิดหน่อยเอง เนาะ เนี่ยเรียบร้อยแค่นี้จ้ะ มื้ออื่นก็คือเอามาล้างอีกเทื่อนึง เอาลงน้ำล้างแล้วก็ใส่ถุงได้เลย เฉือนตูดก่อน ลืมบอก เฉือนตูดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตูดมันจะออกเป็นสีดำๆสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นเราเฉือนตูดซะก่อนเนาะ เฉือนโคนมันบางที คือจังเราเฉือนให้เบิ่งตอนแรกอะ ที่ว่าเราเหลือไว้จักหน่อยอะจ้ะ นั่นแหละเฉือนโคนมันออก แล้วก็ล้าง แล้วก็ใส่ถุงได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือได้เก้ากรัม ขาดอีกกรัมเดียว เนาะ คลิปนี้พามาดูเนาะ คลิปนี้บ่ได้ รอบนี้บ่ได้แช่น้ำยานะจ๊ะ นี่น้ำยาให้นี่มันเหม็น รอบนี้บ่ได้แช่น้ำยาเพราะมันเป็นผักใหม่เนาะ อ่า เศษที่เหลือเดี๋ยวเราก็เก็บทิ้งนะจ๊ะ อันนี้นางโฟม โฟมเนี่ยเวลานั่งต้องเอาผ้าห้องนะจ๊ะ เพราะสั่นโฟมมันจะกินตูดเนาะ มันจะกินก้น กินกางเกงเขาขาด เพราะฉะนั้นเราต้องล้องก่อน นะจ๊ะ เดี๋ยวตอก ส่วนตอกนี่ตอกถ้ามันเปียก ตอกถ้ามันเปียกเอาไปตากแดด ตากแบบนี้เลยเดี๋ยวก็แห้งเนาะ ถ้าเราบ่ตากแดดมันจะขึ้นล้า แล้วเวลาเราไปมัดมันจะน่าเกลียดนะจ๊ะ นี่เอาไปตากเลย คลิปนี้ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ